ปีนี้นะคะต้องยกให้ OPPO Reno14 Series 5G เลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งนะคะของสมาร์ทโฟน AI ค่ะ ครบจบในเครื่องเดียวค่ะ
เรื่องการถ่าย Street Portrait นะครับผมต้องยกให้ OPPO Reno14 5G ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยให้กล้อง Portrait นะครับที่สามารถซูมได้ถึง 3.5 เท่าทำให้การถ่ายภาพ Portrait ของทุกคนเนี่ยง่ายขึ้นนะครับผมและถ่ายใกล้ได้โดดเด่นขึ้นอีกด้วย และถ่ายสวยทั้งกลางวันกลางคืนด้วยนะครับ
เพราะว่า AI Flash Photography นะฮะสว่างขึ้น 100%นี่แหละครับทำให้ถ่ายภาพ Portrait ที่เครื่องนี้นะฮะได้ feel แบบ Y2K ครับ
อัพความสวยความสว่างแล้วบอกเลยว่า Gen Z สมัยนี้เนี่ยเขาใช้แฟลชถ่ายรูปกันนะถ่ายแล้วสวยเลย ลงโซเชียลได้เลยค่ะ
ใช้กล้อง Portrait ซูมได้ถึง 3.5 เท่าค่ะ เป็นรุ่นแรกและก็รุ่นเดียวใน range ราคานี้เลยที่ทำได้สาย Portrait ห้ามพลาดค่ะ ปังมากเฉียบมาก
ดีไซน์รอบนี้เขาทำมาสวยมาก ๆ เลยค่ะ เป็นหางปลาที่ดูพลิ้วไหวแบบอิสระนะคะ เหมือนหางปลาของจริงเลยควรค่าแก่การเป็นเจ้าของมาก ๆ
ตัวเครื่องเขาบางเบา แล้วก็ขอบเหลี่ยมจับถนัดมือมาก ๆ นะคะ
ตอบโจทย์ทุกสายคอนเทนต์ด้วย AI Enhanced 4K HDR Video ที่ถ่ายวิดีโอคมชัดระดับ 4K HDR ทุกระยะเลนส์สีสันสดใส สไตล์มือโปรครับ
ได้ลองใช้ AI Editor 2.0 นะครับ ต้องบอกว่าชอบมาก ๆ AI ปรับเฟรมอัตโนมัตินะครับ เราสามารถปรับเฟรมได้อย่างง่าย ๆ เลย แล้วก็แชร์ลงโซเชียลได้ทันที เรียกได้ว่าถูกใจสายโซเชียลเลยครับ
ประทับใจตัว ColorOS 15 มาก ๆ เลยนะครับ ในรอบนี้เนี่ย ColorOS 15 มีการอัปเกรดให้ใช้งานร่วมกับ Google Gemini ได้แล้วนะครับ สามารถที่จะสั่งงาน Cross App Integrate กันได้แบบไร้รอยต่อเลยนั่นเองครับ